อ้าวโอ้โห
<laughs>
แม่เอ้ย ทำไม ชามมันใหญ่อย่างนี้ครับ
หมดไหมเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว โครงไก่นะครับนี่โอ้โหดู สุดไหม ทำละเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อือหือ
โอ้โห
เอาลอง มาเขาว่าเด็ดนะครับ
ดู
โอ้โห สั่งมีขาวด้วยนะโอ้โห
เออ
นี่ครับลองลองลองดูโอ้โหดูดิ
ลองน้ำซุปก่อนเนาะ
โครงนี่ล้นชามเลยอะครับโครงเนื้อเน้นๆอ่ะ อื้อหือถ้ากินนี่ต้องไม่ต้องกลัวเปิดนะไม่ต้องห่วงสวยนะเอออ่ะลองดูแม่เอ้ย
ไม่ไม่ต้องห่วงสวย หอม
หอมไหม ซดน้ำ ร้อนๆชื่นใจ
อืมอืม แต่ว่า
อืม จะกินยังไงโอ้โหต้องใช้มือหลุดเลย
อุ้ยดูดิ อุ้ยไม่ได้มีแค่โครงอย่างเดียวนะ
มีปลายปีกใช่ไหมเนี่ยเออนี่ดูดิ
เออ มีข้อ อุ้ย
เออนี่
มันแอบมา
เออซุกมาเยอะๆเลยเนี่ย
เออดูดิ
ลุยไหมอือหือ อือหือ
แค่โครงอย่างเดียวเราก็คุ้มแล้วนะห้าสิบบาท
<laughs> โคตรคุ้มอ่ะใครอยากมาลองทานได้เลยนะครับเนี่ย
เออดูดิ ดูดิ
อยู่หลังตลาดพนมนะครับ
เอาอาบน้ำก่อนเนาะ
โอ้เขาเป็นร้านเดียวกับร้านก๋วยจั๊บยวนนะ
ใช่ใช่
เอากินอย่างนี้เลยเหรอไม่ห่วงสวยเหรอชิมชิมน้ำก่อนไหม
กินไปแล้วไง
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนอีกทีอ่ะ อีกทีอ่ะอีกทีอ่ะ ให้คล่องคล่องคอ เอา
<laughs> เอาตรงไหนก่อนดีอะ
หนึ่ง สองสาม อื้อหือลุยเลยใช่ไหมดัดฟันด้วยลุยเลย
อื ม อืม
นะบุดตุ๋นเปื่อยจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้ย
เออ
เอาตรงไหนดี
อ่าเอาเอาเอาไหนดีทางไหนดีต้องใช้มือแล้วค่ะ ไม่ห่วงสวยแล้วค่ะ
เออนี่นี่นี่เฮ้ยมีเนื้ออยู่นะ
อ่าอ่า มีเนื้อเยอะ
อืม
ในโครงมีเนื้อเยอะมาก
มาเหอะ ได้โหดูดิ
มันต้องแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะมันต้องซูดอ่ะเออ
นี่
นี่ดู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 โอ้โหนี่เนื้อลุยๆเลยโอ้โหเฉียงมาดิ
นี่นี่นี่ดูเนื้อนะ นี่
นี่อือหืออือหือ อือหื
ละลายในปาก
อ สุดยอดเลยอ่ะ เบลเลอร์เลยโอ้โห กินหมดไหมเนี่ย
ขายได้ไงนะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโคตรเยอะเออ
อู้ดูดิ จะบอกเป็นกะละมังได้ไหม
เออบางที่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนมาเอาประถาดมาใส่ได้เลยนะ
เออเนาะ
เออนี่
แล้วไม่ได้มีแค่โครงอย่างเดียวเนาะดูดิ
นะครับอ่านั่นแหละ ปลายปีกปลายปีกเลือด
เออดูดิ
ก้อนไปเลยเท่าฝ่ามือนะ อืม โอเคอะ
โห
เราก็ฝากร้านพี่เขาไว้ด้วยนะเดี๋ยวพิกัดแผนที่
นี่ดู
อะไรก็จะ พิมพ์ลงไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ในโพสต์นะว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมเนี่ยครับห้าสิบบาทบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผม
อือหือ
ตะอ้วนชวนหิวก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านนี้ถือว่าทำด้วยใจจริงๆครับ พ่อค้าแม่ค้าถือว่า สุดยอดจริงๆครับโอเคครับดูกันเพลินนะก่อนปิดคลิปนะ
นี่นี่นี่ให้ดูโครงดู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 
อ่ะ
ดูโอ้โห
โอ้โห โอเคปิดแล้วนะบ๊ายบายครับ